ก็สวัสดี สวัสดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่ผู้สู่คน หรือว่าสิพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube พ่อน้อยโคนาบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยกลับมาพบกับช่อง YouTube พ่อโคนาอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อพี่น้องเปิดคลิปออกมา มื้อนี้ก็ฝนตกอย่างแฮงเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยมื้อนี้ก็สิได้ถ่ายทำบรรยากาศฝนตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ทางพ่อโคนาได้กลับมางานอ่าศพอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่ในเรือนเนาะแต่ว่าฝนก็มันก็ตกแฮง อ่าเกินไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ ได้ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโอ้ยน้ำนี่ก็ถือว่าแห้งได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทุกคน อ่าทุกคนก็ตื่นเต้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้ำท่วมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็บรรยากาศสดๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่าน้ำท่วมบ้านโคกใหญ่ของเฮาให้พี่น้องคือว่าเฮือนก็เป็น อ่าเป็นมีเฮือนดีนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้ำท่วมเบิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้คนของเฮาก็ซอยกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ซอยกันอัดซอยกันกั้นเพราะว่าน้ำมาแต่อ่าทางไหนก็บ่ฮู้พ่อแม่พี่น้องก็เหมือนน้ำป่าไหลหลากเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ น้ำลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ฝนก็ตกแฮงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหาก็สิแห้งเนาะ โดยน้ำนี่บ่ฮู้ว่ามาแต่ทางใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าก็คือลักษณะน้ำป่าไหลหลากพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ามาแต่ทาง อ่าฝนมาทางข้างทางหน้าทางดังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องทางเรือน อ่าดีเนาะหรือว่าเพื่อนที่คนที่เสียชีวิตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็น้ำเข้าจำนวนมากพ่อแม่พี่น้องเอาไปเบิ่งความที่เสียหายของเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ ว่าเป็นหยังไงเพิ่นช่วยกันพ่อแม่พี่น้องแต่ละไม้แต่ละคนเนาะ อืม มันต้อง อ่าโอ่งเมื่อกี้เนี่ย บ่เห็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็เห็นโถแล้วเมื่อกี้ท่วมหมดเลยพ่อแม่พี่น้องก็ยุบแล้วเนาะ อืม ตอนนี้ก็เข้าไปเบิ่งทางในครัวก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มันน่าจะเข้าตรงนี้แล้วนี่ตรงนี้ก็เข้าตรงนี้ก็
แม่นอันมันมันมาแต่ทางพี่พร้อมเด้กี้นี่ อ๋อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ คุณนะคือสระหนองปลาเลยพ่อแม่พี่น้องน้ำท่วมกันเนาะอันนี้กับบรรยากาศทั้งเฮือนดีพ่อแม่พี่น้องกับบรรยากาศสดๆเนาะที่พ่อโคนาได้ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันแล้ว เนาะก็เป็นกำลังใจให้แน่พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ขณะเห็นดูสงสารทั้งอ่าครอบครัวผู้ที่เสียชีวิตนำแน่พ่อแม่พี่น้องเลย พอมามา ถูกอ่าประสบภัยอีกพ่อแม่พี่น้องเลยเพราะว่าน้ำท่วมเนาะ ด้วยสิเป็นทุกสิ่งทุกอย่างอาหารการกินพวกข้าวพวกอิหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าน้ำท่วมเนาะพ่อแม่พี่น้องเอามาก็บ่ทันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ก็คือลักษณะคือน้ำป่าไหลหลากพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็คืออ่าน้ำป่าอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าพอคนหน้าก็นั่งคุยกันอยู่ตกก็อ่าคือสิบ่อันนั้นปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอลุกขึ้นมาอ่ามีเจ้าของเพิ่นหลายๆคนก็แตกตื่นกันว่าน้ำท่วมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ลง อ่าสักครึ่งหนึ่งแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สิบ่หลายปานใดเนาะ โดยตอนนี้ก็กำลังเก็บกวาดกันอยู่ทางในครัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าพรุ่งมื้ออื่นเนาะตอนเช้านี่ก็สิได้ อ่าเฮ็ดอยู่ครัวกินอยู่นั่นนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ๋อพ่อแม่พี่น้องก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะน้ำท่วมเนาะพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็เป็นหลังบ้านเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าบ้านอันนี้ก็บ้านโคกแท้ๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะน้ำไหลมาท่วมเนาะ อืม แต่ก็ประมาณอ่าหกสิบเซนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขึ้นมาเนาะน้ำเนาะ ก็ถือว่าได้อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยท่วมในหมู่บ้านเรานี่เนาะ ได้ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันแล้วเนาะ ก็มื้อนี้ก็สิถ่าย อ่าทั้ง พุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องทั้งหน้าบ้านหน้าช่องของเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยหมอนเสื่อลอยเลยเนาะ อืม สี่สิบห้าสิบเซนพุ่นแหละเนาะขึ้นมาเนาะ อืมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็คือ พุ่นละทางน้ำตกเพิ่น อ่าโตพ่อแม่พี่น้อง ครับให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันหน้าเรือนหน้าซานพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้ำนี่ท่วมอย่าง หนักแน่นเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ น้ำไหลเข้ามาขึ้นขึ้นพี่น้องเอ้ย ลอยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่านี่ก็ทางในนี่ก็สิเป็นอ่าโลงศพอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้ำถ้าบ่กั้นอ่าบ่อนี้โอ้ยท่วมเบิดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันแล้วเนาะ อ่ะจังใดก็ขอขอบมุกขอบใจเป็นยังไงพ่อใหญ่น้ำท่วมอ่าท่วมเฮือนประมาณจักเส้นเข้ามานี่เข้าหลายเติบเลยเนาะโอ้โดยโดยสี่ห้าเส้นน้ำเข้าในเฮือนพ่อแม่พี่น้องไอ้เนาะคือว่ามาไวดีเนาะทีนี้เนาะเออเฮาก็นั่งแม่นพากันกันนั่งบ่ได้หึงบ่ได้นะเนาะแม่นถ้าสิว่าตั้งเวลาก็บ่ได้ฮอดฮอดยี่สิบนาทีย่ำกินนี่คนเนาะบ่ฮอดเนาะ
เทน้ำเทอย่างเนี้ย
เออ
เอาไหลน้ำไปแล้วสิ
แม่พี่น้องเอ้ยพ่อแม่พี่น้องได้ครับส้มกันแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ขอบุญขอบคุณหลายๆเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็งานเป็นที่จะวุ่นวายนี่พ่อพี่น้องเอ้ยคนก็สิตื่นเต้นที่คนที่มาช่วยงานหรือว่ามาอุ่นมาเอียนพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะตื่นเต้นมาช่วยเหลือกันเนาะเพราะว่าบ้านของเราก็คือเป็นหมู่บ้านใหญ่พ่อพี่น้องเอ้ยฝนตกฝนตกนี่ถ้าประมาณอ่าครึ่งชั่วโมงนี่ก็คือสิอยู่บ่ได้พ่อพี่น้องแต่นี่เพราะว่าอันนี้ก็เดือบ่กี่นาทีเองพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าฝนตกลงมานี่เนาะพอหัวหน้าก็นั่งเฝ้าอยู่โลงศพพ่อตาพ่อพี่น้องเอ้ยเห็นอาแขกข้างนอกก็แตกตื่นกันว่าน้ำมาบ่ฮู้ว่ามาแต่ไสพ่อพี่น้องเอ้ยก็ลักษณะน้ำป่าไหลหลากนี่เนาะพ่อพี่น้องเนาะเอออืม
เอ้าบ่วิทย์เฮ็ดค่ะเอาบ่วิทย์เฮ็ดค่ะถือถือชีวิตเอาถือถือ
นี่ก็ถือว่าลงแล้วให้พี่น้องไอ้ลงไปครึ่งหนึ่งแล้วเนาะก็สิบ่ดวงบ่หลายปานใดก็ถือว่าโอเคพ่อพี่น้องไอ้นี่ก็ทางเข้าหน้าบ้านเพิ่นพ่อพี่น้องเลยเอาหินมากั้นให้พี่น้องเนาะเอาอีหยังหลายๆอย่างให้พี่น้องไอ้ทั้งแขกคนที่มาอุ่นมาเอียนนี่ก็มาช่วยกันผู้ละบัดพัดสีให้พี่น้องเอ้ยมาอนามัยเนาะเพราะว่าช่วยให้น้ำแห้งลงไปให้พี่น้องเอ้ยอ่าแต่น่าเอ็นดูสงสารเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยตรงนี้ก็ถือว่าแห้งหลายพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะโดยอาจังใดก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะทาง เอฟ ซี ที่คอยติดตามชมช่องพ่อโคนาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะครับพ่อโคนาก็สิได้จบลงเพียงส่ำนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี